สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Al-Chilling นะครับผมนี่ก็เป็น EP ที่ 46 แล้วนะฮะก็เหมือนเดิมครับใครที่หลงผ่านเข้ามานะครับผมช่วยฝากกดติดตามครับกดไลค์ครับเพื่อจะเป็นหนึ่งช่องทางเลือกสำหรับคนที่ชอบในรสชาติของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะฮะ โอเคก็ EP 46 แล้วนะเดินทางกันมาไกลพอสมควรเนาะ46 ขวดเปิดกันไปเรื่อยๆเนาะ ตาม รสนิยมส่วนตัว <laughs> โอเคเนาะก็ขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับคนที่รับชมรับฟังกันมาเรื่อยๆมาเขียนคอมเมนต์พูดคุยกันตลอดนะครับสนุกดีมีความสุขมากๆขอบคุณมากๆอีกทีหนึ่งเนาะสำหรับ EP นี้ผมขอวนกลับมาหากับ Ardbeg นะ single malt จากไอลาที่ผมรักและคุ้นเคยเนาะตัวนี้จะเป็นพิเศษหน่อยสำหรับ Airigh Nam Beist นะครับผมนะจาก Craig 1990 นะครับผมบรรจุขวดเมื่อปี 2008 เนาะคือ สำหรับ รุ่นนี้ออกมาทั้งหมด 3 ปี นะ 16 17 18 ขวบตามลำดับแล้วกันตัวนี้เป็นบรรจุขวดเมื่อปี 2008 ก็คืออายุ 18 ขวบนะครับผมนะก็เป็นสมบัติจากบ้านเก่าแล้วกันเนาะ ปี 1990 สมัยที่ Ardbeg ยังไม่ เรียกว่าอะไร ยังไม่ mass แล้วกันในช่วงนั้นนะ แต่หลังจากปี 2000 ขึ้นมาก็คือ mass สุดๆเนาะ สวยงามนะครับผม นะแอลกอฮอล์อยู่ที่ 46% ครับ นะแน่นอนความหายากอยู่ในระดับ 8 ละกัน ขอว่าอย่างนี้ส่วนตัวนี้ผมไม่เคยดื่มมาก่อนนะแต่เห็น รีวิวจากหลายๆสำนัก คือ Ardbeg ที่ดีมากๆอีกตัวหนึ่งนะครับ มาเปิดด้วยกันเลยดีกว่าโคตรตื่นเต้นโคตรอยากดื่มจริงๆคือแบบหาเรื่องจะดื่มตัวเนี้ยนะ แกะยากนิดนึงนะครับผม ขวดเก่าเก็บ ว้าวตื่นเต้นว่ะ <laughs> นะ so นะ โอเคแล้วก็ตามที่คิดไอ้เหี้ยคือแม่งจุเกาะนะคือผมเอานอนไว้แล้วนะผมเอาคว่ำไว้อะประมาณ3 คืนได้ไอ้เหี้ยแม่งจุกก๊อกแม่งยังขาดนะ โอเคแต่ว่ารอดมาได้ฮะผมใช้แบบ นะฝีมือจริงๆในการบิดไม่ร่วงนะครับผมนะดิ ขาดครึ่งเลยออกมาได้พอดีนะฮะ โอเค กลิ่นนะฮะกลิ่นนึงออกมาแบบสุดๆอะ นอนกลิ่นควันชัดเจนนะครับผม ตื่นเต้นชิบหาย ว้าว 18 ขวบนะฮะ Ardbeg 18 ขวบดูสีสวยงามนะฮะสีทองอาราม นะ ไม่มีผงจุกก๊อกอะไรทั้งนั้นนะฮะ โอเคเดี๋ยวสละ จุกก๊อกมานะมีดูหลายขวดอยู่ นะ แน่นอนครับ character Ardbeg ชัดเจนกลิ่นควันนะครับผมมันจะไม่แรงเท่าตัว10 ขวบนะเนาะสำหรับอายุ18 ขวบนะครับ มีความละมุนละไมเนาะ กลิ่นควัน เนาะ กลิ่นรอบกองไฟอย่างเงี้ย มีความเป็นไอทะเลความเค็มนะครับผม นะทุกอย่างในความเป็น Ardbeg อยู่ในนี้นะ โอเค ดื่มน้ำล้างปากนิดหนึ่งนะฮะ So, cheers. นะเมื่อกี้กลัวเร็วไปนิดหนึ่ง เนาะรสชาติที่กระทบอย่างแรกนะครับแน่นอนมีรสชาติของควันนะรสชาติ Ardbeg รุนแรงอยู่แล้วก็หายวับไปตามมาด้วยความหวาน หวานของแบบ Ardbeg นะฮะแบบจะว่าไงนุ่มละมุน หวานไม่มาก แต่ยังมีความรู้สึกให้หวานอยู่นะมีความเป็น ไซตรัสอยู่นะครับผม ความเค็มอยู่ นะเค็มแล้วมีตามด้วยเผ็ดตามเนาะ แน่นอนเป็นรสชาติของแอลกอฮอล์หน่อยหนึ่งนะครับ ว้าว ซอเชียร์ นะตอนจบคือควันควันควันแล้วก็ควันนะฮะ ได้อารมณ์เบคอนอยู่นะครับเบคอนลมควันอย่างเงี้ย หมูแฮมนะฮะ สดชื่นครับผม นะเนาะ Ardbeg 18 ขวบเนาะ คือหาดื่มยากนะครับอันนี้กล้าพูดเลยว่าหาดื่มยากพอสมควรนะครับ นะ แค่ได้ดมมันก็รู้สึกดีแล้วถ้าจะว่าไปนะครับผม ดมด้วยความรักจริงๆ <laughs> นะสุขภาพดีกว่า ดมดีกว่าดื่ม แล้วก็มีความหนาแน่นนะในตัว body นะครับผม แบบมันๆเลยแหละ แน่นอนครับความเผ็ดของพริกไทย ชัดเจน ว้าวบอนะโคตรดีเนาะคุ้มค่านะแต่พลาดตรงจุดคอกนี่แหละ ไหน <laughs> หาจุกมาใส่ให้มันใหม่ดิ โอเค ขวดเปล่านะฮะ เข้าด้วยกันได้ครับผม โอเคสวยงาม จัดไป <laughs> ถือว่ารอดตัวไปนะครับคือแม่งไม่ร่วงลงไปก็คือโคตรดีใจแล้วอะ ยุ่ยมาเลยมึง <laughs> โอเคเนาะคือตัวนี้ผมไม่ผสมน้ำแข็งแน่ๆนะแล้วก็คิดว่า จะดื่มเรื่อยๆนะครับผม เนาะ เหลือสักครึ่งหนึ่งจะปิดตายแล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งสัก10 ปีค่อยกลับมาดื่มอีกเนาะถือว่าโอเค นะในที่สุดก็ได้ดื่มแล้วกันตัวนี้ คือไม่ต้องรอโอกาสสำคัญเราสร้างโอกาสที่สำคัญขึ้นมาเองดีกว่านะครับถ้ารอโอกาสสำคัญคือไม่ได้แดกแล้วกันพูดง่ายๆเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับสำหรับใครที่ชอบ Ardbeg นะครับก็ลองเขียนคอมเมนต์พูดคุยกันดูนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะฮะแล้วก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันนะฮะแล้วก็สำคัญมากๆคือเมาไม่ขับแล้วก็ดื่มให้มีสตินะครับขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีครับ